เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆเหล่า Crasher ที่เล่นเกม Clash of Clans ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ก็เป็นวอลลีกวันที่หนึ่งนะครับ เป็นวอลลีกประจำเดือนมิถุนายนครับ แคนผมวันนี้ก็เจอกับแคนอินเดียนะครับ ตอนนี้เขามาตีทางผมได้แค่ดาวเดียวเองครับ ไม่รู้ว่าเขาจะตีอีกเมื่อไหร่ครับ หรืออาจจะไม่ตีเลย ตอนนี้แคนผมก็ตีกันไปได้เยอะแล้วครับ ก็ได้มายี่สิบสองดาวครับสะสมกัน ส่วนใหญ่ก็เจอบ้านระดับเท่ากันครับเดี๋ยวผมก็จะมาตีบ้านผมครับ ก็เป็นบ้านตรงข้ามผมเลย แคนผมก็จะตีบ้านตรงข้ามครับ ก็อันนี้มีคนที่มาตีไปแล้วครับ แต่ว่ามาตีได้ศูนย์ดาวเองครับ สงสัยจะตีผิดครับ งั้นเดี๋ยวผมก็ไปซ้ำต่อจากเดิมเลยครับ มันศูนย์ดาวเองครับ ศูนย์ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์โอเคครับ บ้านหลังนี้ออกเป็นทรงบ้านแปดนะครับ คือมันเป็นบ้านแปดเลยครับ ดูป้อมแล้วส่วนใหญ่มันเป็นป้อมของบ้านแปด แต่ว่าตัวบ้านหลักเนี่ยเป็นบ้านสิบไปแล้วครับ มีเสาลาวาสองต้นเพิ่มเข้ามาครับ เอผมว่าผมจะเข้าทางด้านบนนะครับ อาจจะล่อทหารแคนก่อนครับ มันมีควีนก็เดี๋ยวจะเก็บควีนครับ ป้อมอื่นไม่ค่อยน่ากลัวครับ น่ากลัวคือเสาลาวาครับ แล้วก็ เอ็กซ์โบ โอ้โห เอ็กซ์โบ เขาอัพเต็มครับ แล้วก็มีเสาลาวาอีก อืม ป้อมส่วนใหญ่ไม่ค่อยน่ากลัวครับ มี เอ็กซ์โบ กับเสาลาวาครับที่น่ากลัว ต้องรีบเก็บให้ไวครับ ผมจะ โอ้โห มังกรน้อยตัดทาง แล้วก็ใช้ธนูพมดอะไรตัดทาง มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าครับ บ้านหลังนี้ ผมก็จะใช้สูตร ควีนวอล์กหมูป่าครับ บ้านเก้าเราปลดควีนแล้ว เราก็ต้องใช้ควีนเต็มที่ครับ ก็ใช้สูตรควีนวอล์กไปครับ เริ่มกันเลย โอเคครับ ผมจะใช้ธนูครับ นี่ครับ ตัดทางก่อนครับ ธนูตัดทางครับ ต่อเล็กต่อน้อย ตรงนี้ต่อทิ้งไว้ครับ มังกรน้อยช่วยในการตัดทางครับ ผมจะส่งควีนครับ จากนั้นบอลลูนเช็คกับลูกโป่งครับ โอ้ มีลูกโป่งจริงด้วยครับ อย่าค้างเด้งไปครับ ระเบิดเปิดทางครับ โอ้ ไม่แตกครับ ไม่แตก อีกที่ อืมเข้าแล้วครับ ลองไปเช็คดูหน่อย มีฐานแคนเปล่า น่าจะไม่มีครับ ฐานแคนไม่มี ทางสะดวกครับ โอเคครับ เจอควีนของเขาครับ ถ้าเราเก็บควีนได้ก็สบายครับ อย่ารอช้าครับ ปล่อยหมูไปเลยดีกว่า โอ้โอ้โอ้ควีนผมจะตายเอา เกือบไปแล้ว อืมโอ้ยหมูผม โอ้หมูเลือดแดงเลย เราต้องบุกอย่างรวดเร็วครับ หมูผมก็จะแย่เอา โอ้ควีนผมตายไปแล้วเนี่ย บ้านนี้ไม่ธรรมดาครับ มันมีเสาลาวาด้วย แย่แล้ว ส่งไปช่วยครับ ส่งหมูไปช่วย อืม เรียกได้ว่าเรา เราตีบ้านสิบเลยครับ มันเหมือนเราตีบ้านสิบเลยโห เอาไม่เข้าเลยครับเนี่ย โหดมากครับ เสาลาวา เอ็กซ์ โบ เนี่ย X โบ เนี่ยแรงครับ แรง ตัวแรงเลย ตียากครับ ได้ดาวเดียวก็ยังดีครับ โอ้ทหารผมหมดแล้วด้วยจะกอบลินที่เหลือจะเก็บอะไรดี เก็บไม่ได้แล้วครับ โอ้โอ้ยมันยิงถึงด้วย โอ้โอ้ไม่มีจังหวะให้ต่อเลย นี่ขนาดไม่มีทหารแคนนะเนี่ย โอ้โห ป้อมโหดครับ โอ้ธนู ธนูยังไม่ตายครับ มาเหลือตัดตอดไว้ โอ้ป้อมโหดจริงๆเลย เจอ X-Bow ไป ไอ้ที่โหดคือ X-Bow ครับ โอ้ ระเบิดยักษ์ ไม่รอดแล้วตานี้ ตายหมดครับ ทหารผม ตายหมดเลย เจาะไม่เข้าครับ ตรงกลางนี่โหดมากเลย เข้าไปนี่ตายตายตายอย่างเดียว อืม ตอนนี้หมดแล้วครับ โอ้กอบลินครับ เหลือกอบลิน โอ้ย แค่กำแพงก็เจาะยากครับ ขนาดใช้ยาข้างช่วย ตอนนี้ก็ อืม ได้มาดาวเดียวเองครับ น่าเสียดายจริงๆ โอเคครับ นับว่าน่าเสียดายจริงๆครับ เราเจอบ้านเหมือนจะเก่งครับ เอ้ย เหมือนจะอ่อน แต่ว่าเขาก็ขึ้นเป็นบ้านสิบแล้วครับ เอาป้อมโหดไว้คุ้มกันบ้านเลยก็เจาะเขายากเหมือนกันครับ ก็ตอนนี้ก็ตีวอลได้ดาวเดียว ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวอลลิกวันแรกนี้ แคนของเพื่อนๆเจอแคนเก่งหรือแคนอ่อนครับ แล้วเพื่อนๆตีกันได้กี่ดาวกี่เปอร์เซ็นต์กันก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปการตีวอลลีกแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หรือถ้าอยากจะฝากความเห็นอะไรให้ปรับปรุงตรงไหนก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบงั้นเดี๋ยวเราเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วสวัสดีครับ